สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับหมอแก้วแม่นชัวร์กับแนวทางการเสี่ยงโชคประจำวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ อันนี้จะเป็นแนวทางกลางๆสำหรับคนที่จะเอาไปเสี่ยงโชค วันนี้ได้ทั้งวัน ไม่ว่าจะหวยหุ้นหวยฮานอยหวยลาวหรือจะเป็นวันนี้ฉันจะซื้อลอตเตอรี่ของวันพรุ่งนี้แล้วแหละเดี๋ยวฉันจะโน่นนี่นั่นก็จะใช้แนวทางนี้ก็ได้แล้วแต่แต่ถ้าจะซื้อหวยออมสินหวยรัฐบาลจริงๆก็ทำแนวทางเอาไว้แล้วไปดูคลิปย้อนหลังของวันที่ ยี่สิบหก ได้เลยนะคะ มันจะขึ้นว่า แนวทางการเสี่ยงโชคของหวยรัฐบาลหรือหวยออมสินนะ แล้วก็หลังจากอัดคลิปเสร็จเคลียร์งานเสร็จเดี๋ยวก็จะเดินทางไปไหว้ศาลพระการที่จังหวัดลพบุรีแล้วไปไหว้พระนารายณ์ใครอยากได้เลขเด็ดๆเลขเด็ดๆเลยนะ รอคืนนี้นะคะ เดี๋ยวจะส่งไปให้ในกลุ่มหมอแก้วพารวยเป็นเลขตัวเดียวนะ รอก่อนอย่าเพิ่งเร่งนะคะ โอเค แล้วก็เดี๋ยววันนี้จะไปทำบุญเอาบุญมาฝากเผื่อทุกคนนะคะ เดี๋ยวเราไปเจอที่ลพบุรีได้ มา คนที่เกิดวันอาทิตย์ให้ซื้อเลขคนที่คุณรู้สึกว่ารักที่สุด ถ้าใครมีแฟนซื้อเลขแฟน หรือถ้าใครเคยมีคนรักให้ซื้อเลขคนรัก วันนี้ถึงแม้จะไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้วก็ตาม แต่ถ้าเรารู้สึกว่าเรายังรักเขาในเชิงชู้สาว คุณซื้อเลขเขาได้เลย เพราะเขาจะให้โชคคุณในวันนี้ แต่ถ้าคุณไม่เคยมีแฟนเลย คุณรู้สึกรักใครมากที่สุดที่ขาดเขาไม่ได้ คุณซื้อเลขคนคนนั้นแทน อาจจะเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องได้หมดนะคะสำหรับคนวันอาทิตย์ วันจันทร์ให้ซื้อเลขเกี่ยวกับคุณแม่ คุณแม่ให้โชคให้ลาภคนเกิดวันจันทร์ โทรไปถามท่านว่าท่านชอบเลขอะไร แต่ถ้าท่านเสียชีวิตไปแล้วให้ซื้อเลขอายุท่านตอนเสียก็ได้ค่ะ คนที่เกิดวันอังคารนะคะ ได้พระเกศมงคลสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาคุ้มครอง ให้ซื้อเลขเกี่ยวกับคุณพ่อ ถ้าคุณพ่อเสียชีวิตไปแล้ว ลองนับดูซิว่าถ้าท่านปัจจุบันยังอยู่อายุเนี่ยอายุเท่าไหร่ซื้อเลขอันนั้นได้เลยนะคะ เลขอายุปัจจุบัน ถ้าท่านยังอยู่ ถ้าท่านไม่อยู่แล้ว ลองนับดูว่าถ้าท่านอยู่ปัจจุบันจะอายุเท่าไหร่ซื้อเลขอันนั้นนะจ๊ะ แต่ถ้าท่านยังอยู่ก็ซื้อเลขอายุท่านหรือถามท่านว่าท่านชอบเลขอะไรได้ค่ะ แต่แตกต่างจากคนวันจันทร์คือให้นับซื้อตอนอายุท่านท่านเสียนะ ส่วนคนที่เกิดวันพุธได้ไพ่พญาสุขีไพ่ไก่หมายถึงการเจรจาต่อรอง แนะนำว่าให้ซื้อเอกสารสัญญา นะคะ ไปเซ็นสัญญาอะไรกับใครไว้ไปดู หรือถ้าไม่มีซื้อเอกสารราชการก็ได้ นะคะ ว่าเลขบัตรประชาชนเท่าไหร่ เลขใบขับขี่เท่าไหร่ เอาเลขที่เราชอบสองตัวท้ายนะจ๊ะ ส่วนคนที่เกิดวันพฤหัสวันนี้เจ้าที่เจ้าทางที่บ้านจะให้โชคให้ลาภ เมื่อคืนนอนบ้านหลังไหนซื้อเลขบ้านหลังนั้น เอาเลขที่บ้านมาบวกรวมกันแล้วซื้อนะจ๊ะ ลองดู ส่วนคนวันศุกร์ให้ซื้อเลขเกี่ยวกับการทำมาหากินการทำงาน อย่างเช่นเลขที่พนักงาน เลขที่ตั้งออฟฟิศก็ได้ แต่ถ้าใครเป็นแม่ค้าออนไลน์ลองซื้อเลขเบอร์มือถือของคุณดูนะคะ วันนี้เลขการทำงานใช้โชคให้ลาภคนเกิดวันศุกร์ค่ะ ส่วนคนเกิดวันเสาร์นะคะ ได้ไพ่พระพิฆเนศทรงหนูจงมั่นใจในตัวเองเส้นของตัวเองจะดี ซื้อเลขเกี่ยวกับตัวเองรับรองคุณจะรวยคุณจะเฮงค่ะ จบไปแล้วนะคะกับแนวทางการเสี่ยงโชคทั้งเจ็ดวัน หวังว่าคงเป็นเลขที่ถูกใจพวกคุณ บ้างไม่มากก็น้อย แล้วก็ถ้าถูกหวยแล้วก็อย่าลืมแบ่ง สิบเปอร์เซ็นต์ ไปทำบุญต่อ เป็นการต่อดวงชะตาต่อความเฮงให้คุณนะคะ ส่วนใครจะรอเลขเด่นๆนั้นก็รอคืนนี้ เดี๋ยวแก้วกลับมาก็จะบอกทุกคนในกลุ่มนะจ๊ะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวจะไปทำบุญค่ะ สวัสดีค่ะ